มาทำตามอาจารย์บอกเรามาจูนแล้วมันก็รู้สึกว่าจากที่เราทุกข์มามากไม่รู้เกิด10-20 ปีพอมาเจอกับอาจารย์ไตรครูเบนไม่กี่เดือน มันเปลี่ยนหนูบอกเลยหนูไปมา100อาจารย์ละไม่เหมือนอาจารย์เลย
อืม
ไปมาเยอะจนหนูมา บูชาของครูบาอาจารย์ไตรกับครูเบนนี่แหละหนูรู้สึกว่าหนู มันแปลกๆมันเริ่มเปลี่ยนหลังจากใช้สบู่มาใช้น้ำมันว่าน108มา น้องช้างมาสีผึ้งมา คนทักเราเยอะขึ้นบางคนจำหน้าเราก็ไม่ได้ว่าเราเปลี่ยนไปคนละคนไปเลยอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์
เนี่ย
อาจารย์คะคือปังมาก
อืม
ที่หนูขออาจารย์ว่าอยากได้รถยนต์ หนูได้แล้วค่ะหนูไปรับเมื่อวานนี้ค่ะอาจารย์
โอ้
จริงค่ะ
อ๋อ
แล้วที่ได้ไม่ได้ด้วยอ่ะมีคนมาซื้อผ้าที่โอท็อปงานเมืองทอง เขาเห็นหนูแล้วเขาเมตตาเขาให้ไปเอารถมาค่ะเขาบอกว่าถูกชะตามากเหมือนเป็นลูกสาวอดีตชาติที่แล้วว่าอย่างเงี้ย
โอ้
ค่ะ
อ๋อ
หนูก็เลยแบบสบู่ สีผึ้งทุกอย่างของอาจารย์นี่คือแบบ ปังมากอาจารย์หนูร้องไห้เลยนะคะอาจารย์หรือว่าเมื่อ
โอ้
หนูแบบขอบคุณอาจารย์ขอบคุณอาจารย์ไตขอบคุณครูเบงตั้งแต่อาจารย์ไปญี่ปุ่นหนูดีขึ้นเลยอาจารย์ เพราะอาจารย์ผ้าคลุมไหล่อาจารย์ใส่ขายดีมากไม่มีแล้วค่ะสีรุ่นนี้
อืม อ่า ผ้าคลุมเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้
คืออาจารย์ใช่ไหม ตอนที่หนูไปงานหนูไม่มีเงินเหลือติดตัวประมาณไม่ถึง10
อืม
บาท
ไปงานที่ไหน
งานโอท็อปเมืองทองนะคะไปขายของกับคุณแม่นะคะอาจารย์ไปช่วยคุณแม่ขายของนะคะ
อืม
ก็รู้สึกว่ามันก็ หนูเจอคุณยายคนเนี้ย3 วันเองนะออกก็เห็น เจอกัน5 นาทีนะอาจารย์ แค่ 5 นาที
เออ อืม
ค่ะ
โอ้โห
สบู่นี่แบบโอ้แบบสุดยอดมากคือ
อ๋อ
รู้แบบว่าหนูไม่เคยเจออะไร ขนาดนี้อาจารย์คือ มันพูดไม่ถูกนะอาจารย์ตั้งแต่พออาจารย์เข้าไปประเทศญี่ปุ่นนะรู้สึกว่ามันดีขึ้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 นแล้วหนูเข้าไปยกมือสาธุสาธุสาธุกับอาจารย์ตลอดเหมือนกันหนูก็จะนึกถึง
อืม
แต่หนูก็จะใส่เหรียญ <coughs> ของอาจารย์ไว้นะคะเหรียญที่หนูบูชากับครูเบ้นไปนะคะ
อืม
รุ่นนั้นอ่ะบูชาไม่แพงนะ
อืม
เหรียญพระชายานะคะอาจารย์หนูบูชาไปรุ่น ฝาก้นบาท
อ่า
ขอท่านไปตลอดเลยขอท่านตลอดบอกท่านเลยอย่างเงี้ย
เหรียญเหรียญหลวงพ่อเหรียญพุทธคุณเป่ามหาระงับใช่ไหม
สุดยอดคือของอาจารย์อันไหนดีหมดปังหมดดีหมดแต่มันอยู่ที่เราเชื่อมั่นและศรัทธาแล้วก็ทำคุณงามความดีด้วยนะคะอาจารย์ หนูไม่คิดว่ารถคันนี้จะเป็นคนในวังเมตตาค่ะอาจารย์
อืม
แล้วคุณที่เมตตานี่อายุแกเยอะมากแล้วนะแกบอกว่าฉัน
อืม
คือมันเจอกันโดยความบังเอิญน่ะอาจารย์มันเจอกันแบบว่าหนูอยากไปกินข้าวเขาก็ไปกินข้าวไปกินโต๊ะเดียวกันเลขที่เดียวกันอะไรมันชนไปหมด
อืม
แล้วหนูก็พูดเล่นๆหนูไม่คิดว่าเขาจะให้อาจารย์แล้ววันอาทิตย์เขาก็ นัดหนูมา มาเจอกันนะครูน้อยหนูจะชื่อปูน้อยนะปูน้อยมาเจอกันนะ
อืม
ค่ะคุณยายคุณยายอยู่ไหนปูน้อยอยู่ไหนมาหายายหน่อยสิเขาบอกเนี้ย
อืม
คือลูกสาวเขาสนิทกับ นั่นแหละค่ะอาจารย์หนูจะคุยเป็นการส่วนตัวหนูไม่กล้าเอาท่านออกมาเล่าอย่างนี้นะคะอาจารย์
อืม ดีแล้ว แค่เรานะแค่เราเศรษฐีนันพัฒน์เนี่ยปังอาจารย์ก็ยินดีด้วย นะ
ค่ะ
ทั้งค้าขายทั้งทุกอย่าง
อาจารย์แต่ ค่ะ
เนี่ยท่าน
คือหนูบอกว่าหนูอยากมีรถ ไปหาอาจารย์หนูไปไม่สะดวกหนูไปลำบากจะไปยังไงมายังไงหนูอยากไปแล้วหนูตั้งใจหนูขอพระชยาว่า ถ้าหนูเป็นสายนาคนาคีจริงๆ จะได้ไปรำให้อาจารย์จริงๆถวายให้อาจารย์จริงขอให้มีปาฏิหาริย์ขอให้ หนูได้มาหนูจะชอบเรียกมาเนาะขอให้ได้มาสักคันไปหาอาจารย์ไตกับครูเบน แล้วหนูได้จริงหนูอาจารย์อะเหรียญน่ะรุ่นน่ะที่หนูบอกว่าก้นฝนบาทก้นบาทอะบาทพระเราเนี่ย
อืม เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อฝาบาท
จ้ะสุดยอดอาจารย์ราคาถึงมันจะไม่สูงแต่ปาฏิหาริย์อิทธิฤทธิ์นี่คือเยอะมากหนูบอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์นี่คือเยอะมากหนูบอกเลยว่าศักดิ์สิทธิ์มาก คาดแคล้วปลอดภัยทุกอย่างหนูเจอมาเยอะหนูประสบการณ์อะไรหลายอย่างมาเยอะอาจารย์
เดือน เดี๋ยวอาจารย์จะเอาขึ้น
เหรียญรุ่นที่หนูสั่งกับครูเบนซ์ครั้งแรกเลยนะคะอาจารย์
เป็นสีนี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะอาจารย์นี่แหละ จ้ะ ซีนี้เลยล่ะอาจารย์สุดยอดอาจารย์เชื่อไหมว่าปังไม่ปังวันที่เขาให้ตีเช็คให้หนูไปเอารถอ่ะเป็นวันหวยออก
อ่า
แล้วหนูก็ถ้าเป็นคนเล่นหวยอาจารย์ถูกเลยหนูได้เบอร์045
อืม อืม
มันก็ออก3ตัวตรงๆเลยอาจารย์งวดที่แล้วค่ะ
นึก ที่ว่าปรารถนา รถขอรถนี่ขอ ตั้งจิตตั้งใจ ขอกับหลวงพ่อ องค์นี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
จ้ะ ใช่ค่ะ
องค์นี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง
จ้ะ ใช่ค่ะทุกครั้งที่อาจารย์ทำพิธี อะไรช่างหนูจะขอท่านตลอดนะหนูจะขอเหรียญนี้ทุกวันหนูบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหมมหาเทพมีจริงไหมถ้ามีจริงก็ทำให้หนูมีรถสิ ถ้าว่าหนูเป็นพญาสายพญานาคนาคีนาน้อยจริงก็ทำให้หนูมีรถสิแล้วหนูจะเชื่อหนูว่าอย่างนี้นะคะอาจารย์
อืม
หนูก็พูดทุกวันพูดทุกวันพูดทุกวันตั้งแต่หนูรู้จักกับอาจารย์มาหนูพูดทุกวันขอแต่เดือนนี้เป็นเดือนที่แบบปาฏิหาริย์ทุกอย่าง
อื ม
ข้าวของไหลมาเทมาทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์
เออ
คือเดือนนี้ปังมากเข้าเดือนเกิดหนูนี่คือปังแบบสุดๆเลย
อ่าขาขึ้นแล้ว
อาจารย์ได้เห็นเงินแสนอ่ะ
เทวดา
ได้เห็นเงินแสนไปเอารถนะอาจารย์ไม่เหลือก็ช่างมันแต่ได้เห็นเงินแสนไปเอารถหนูก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะอาจารย์
อ่า
จากเหลือเงินแค่10 บาทเราได้เห็นเงินแสนไปเอารถเนี่ยมันถือว่าสุดยอดแล้วค่ะอาจารย์แล้วเราไม่ได้ไปเสียผ้าสักผืนแต่เราได้มาด้วย บุญกุศลที่เขาว่า ปู่น้อยรู้ไหมหนูเป็นคนมีบุญมากนะลูก หนูเป็นคนมีบุญมากจริงๆถ้าหนูไม่เป็นคนบุญมากนะ หนูไม่ได้หรอกเป็นคนมีบุญมากนะลูก หนูเป็นคนมีบุญมากจริงๆถ้าหนูไม่เป็นคนบุญมากนะ หนูไม่ได้หรอกอันนี้ฉัน รักหนูมากเลยรักมาก
อืม
ค่ะ แต่หลังจากนั้นมาไม่รู้ว่าเขารักเราหรือเปล่าไม่รู้เพราะบารมีของอาจารย์ไงคะ
<laughs>
สีผึ้งแล้วก็อะไรอีกน้ำมันว่าน108ด้วยนะคะคือของอาจารย์หนูครบเซตหมดเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อเซตปังใช่ไหมเนี่ย
สีผึ้ง
ที่บูชาเซตปังไปนะ
น้ำมันว่าน 108 จ้ะแล้วก็อะไรตะกรุด
เขาเรียกว่าน้ำมันมนต์น้ำเมตตา
จ้ะแล้วก็ตะกรุดน้องช้าง
พญาว่าน พญาว่านเศรษฐิยาแล้วก็ตะกรุดน้องช้างนี่โอ้โหนี่เศรษฐีนันนภัทรเนี่ยบูชาเซตปัง
ครบหมดเลยค่ะอาจารย์
ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้ว
ได้จ้ะ
เออ
แค่ได้รถไปหาอาจารย์กับครูเบนซ์ไปรำหนูก็ ดีใจไม่รู้จะดีใจยังไงละ